คู่รองในการถ่ายทอดสดโอ้โหศอกครับเอาละครับว่าของแหลมๆมาแบบนี้นี่ได้ดูดีแน่นอนนะครับคู่ที่ผ่านมานี่เราเห็นเลือดไปแล้วนะครับผู้ชนะมีแผลแตกครับพลอยรุ่งเพชรอ้าวซ้ายครับแข้งขวาคืนไปครับ ยังนิ่งนะครับทางด้านคิมหลวยครับวันนี้หวังจะมาแก้มือครับแก้ได้ไม่ได้หรือว่ายิ่งแก้ยิ่งยุ่งครับพี่ติ๊บ
ก็ต้องรอดูแล้วครับแม่สองยกแรกนี่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรครับพอยก3เป้งมานี่โอ้โหเอาของคมมาฟันใส่กันแล้วครับสับศอกโอ้แต่ว่าจังหวะนี้ครับดวงสมพงษ์แม่จะเดินแทงเข่าขวาครับแต่ว่าหลักไม่ดีครับเสียหลักล้มลงไปครับ
คิมหลวยพยายามจิ้มอ้าวหน่วยวันนี้มีหมัดแล้วก็ตามด้วยแข้งซ้ายด้วยครับ
ก่อนหน้านี้มีนักมวยคนหนึ่งครับที่เป็นมือปราบเพชรยินดีครับฟลุกน้อยฟลุกบะหมี่เกี๊ยวล่าสุดวันนี้ครับการประชุมจัดอันดับของคณะกรรมการเวทีราชดำเนินก็ให้ทางด้านของฟลุกน้อยครับได้รับรางวัลนักมวยยอดเยี่ยมประจำเดือนของเวทีราชดำเนินด้วยครับ ดวงสมพงษ์ครับแหมชกศึกเพชรยินดีมวยวันศุกร์ชนะตลอดมาดูครับจะทำได้เหมือนฟลุกน้อยหรือเปล่าครับเหมือนมือปราบเพชรยินดี
ยก